ครับ ผมเข้าใจ
เขาคุยกับใคร หัวหน้าใหญ่นะสิท่านประธานน่ะ
ผมเข้าใจ ผมจะไปทันที เว้ย แกมากับฉัน ดูเหมือนแกจะได้เจอกับลุงโปซะละ ส่วนที่เหลือรอนี่ อย่าทำอะไรถ้าฉันไม่ได้สั่ง เกิดอะไรขึ้น แก อยู่ที่นี่ ตามที่ฉันบอก แล้วแกก็หุบปากของแกไปซะ เข้าใจไหม ครับหัวหน้า ได้เลย ดี ไปเร็ว
คุณดูเป็นกังวลนะ
เราหาเรื่องกับคนที่เราไม่น่าจะไปยุ่งด้วยแล้วล่ะเว้ย
ฟังนะอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ฆ่าฉีวา
ใช่ นั่นแหละที่จะช่วยเราไว้ได้ ฉันอาจจะถูกตัดส่วนแบ่งจากลุงโบไป หวังว่าจะแค่นั้น มันไม่แฟร์เลยอะว่าไหม ดูสิ่งที่ฉันสร้างสิ ทั้ง night market และทุกๆอย่างใน North Point เนี่ย และไอ้ด็อกอายก็เสือกโลภมากขึ้นมา แล้วจะให้ฉันทำยังไง บอกมาดีสิ บอกมาได้ไหม
ก็ตามที่คุณทำไปนั่นแหละคุณจะยอมให้เวรนั่นไม่ได้
แกกับมันเคยมีเรื่องกันมาก่อนใช่ไหม ฉันก็ด้วย ฟังนะเว้ย ถ้ามีอะไร ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉัน แกต้องคอยดูแลพวกเรานะ โอเคไหม เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมล่ะ ดู คอนรอยพวกมันเป็นคนดี แต่พวกมันนำใครไม่ได้ ฉันรู้ว่าคอนรอยมันหาเรื่องแกไว้เยอะแต่แกพิสูจน์ตัวเองได้แล้ว และมันก็เห็นแล้ว ถึงมันจะไม่ค่อยอยากจะยอมรับก็เหอะ แล้วฉันก็ขอวานอะไรหน่อยดิ คอยดูแลเพ็กกี้และแม่ฉันด้วย ฉันรู้ว่ามันเป็นงานยาก แต่อย่างหนึ่งที่เรามีคือคอยดูแลกัน แบบพี่น้องของแกรู้ใช่ไหม ฉันรู้ว่าคำนี้ถูกใช้จนไม่ค่อยขลังแล้ว แต่สำหรับฉันมันมีความหมายมากกว่านั้น และแกก็ควรเป็นแบบนั้น ไม่ใช่แค่คำว่าสันองยี แต่เป็นพี่น้องที่ซื่อสัตย์ เหมือนในสายเลือด เราคอยดูแลซึ่งกันและกัน และเราก็คอยดูแลคนที่เรารัก
โอเควินสตัน ชีว่าบอกว่ามันทำงานให้บิ๊กสไมลีไม่ใช่ด็อกเอยผมได้ยินแต่ชื่อมัน
บิสวายลีไม่คอยหนุนหลังให้ด็อกอายอยู่ แน่นอนอยู่แล้ว นั่นคือเหตุผลที่มันคอยหาเรื่องฉัน ลีมีอิทธิพลมาก พร้อมยาบ้า มันเปิดกิจการซ่อง หนังโป๊ แม้กระทั่งการขายผู้หญิงข้ามชายแดนไปทั่วภูมิภาคเอเชีย ทุกอย่างเป็นเหมือนธุรกิจ อาจจะสกปรกไปหน่อย แต่กำไรมหาศาล
วินสตัน เราเดินเข้าไปเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ถ้ามันแย่อย่างที่คุณว่า
เราไม่มีทางเลือก มันต้องอย่างนี้แหละเว้ย เราซ่อนตัวจากลุงโปไม่ได้หรอก ถ้าเขาอยากให้แกตาย ก็ต้องตาย และฉันก็มีลางว่าจะเป็นอย่างนั้น ส่วนแกไม่น่าจะเป็นอะไร แล้วแต่ฉันโดนยิง แกอย่า อย่าทำอะไรโง่ๆเป็นอันขาด ได้ยินไหม
โอเค
ลาก่อนหอกหัก
มึงสีหอกด้วนจอนนี่ เฮ้ยวินสตัน มีอะไรเหรอหน้าซีดเป็นตูดไก่เลยนะ ด็อกไอบอกว่าแกวางกล้ามไปทั่วเลย เกิดอะไรขึ้นอะเมื่อก่อนมึงสนิทแกจะตายห่า มันอยู่นี่ ไม่มันออกไปได้สักพักแล้ว ไม่มีแผล เป็นลางไม่ดีสักเท่าไหร่สำหรับคนที่เกี่ยวข้องด้วย เข้าไปสิ ขอให้สนุก ลุงโปครับ
อ้าววินสตัน เข้ามาสิ นั่งลงช้าหน่อยไหม และแกไอ้หนูคงเป็นเวยละสินะวินสตันพูดชมแกไว้มากทีเดียว
วินสตันเป็นเพื่อนที่ดีกับผมมาโดยตลอด ผมจะคอยยืนเคียงข้างเขา
ฉันชอบสิ่งที่แกคิด นั่นเป็นเจตคติที่ทำให้เราเข้มแข็ง ความจงรักภักดีความคิดรอบคอบ เคยเป็นเรื่องปกติกว่านี้ วินสตันบอกว่าแกเป็นคนที่ทำให้ฉีหวาไม่ต้องถูกจับ
เปล่าครับเป็นความคิดของวินสตันเขาคงพูดไปเองเนี่ย แต่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะ ทำให้ท่านต้องเจอปัญหาหรอกนะครับ
จริงหรือเปล่า จะยังไงก็ตามแกก็ทำได้ดีแล้วฉันอยากจะแสดงความขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
ลุงโปครับไม่จำเป็นเลยที่จะ
อย่าเถียงกับกูไอ้สัตว์ แกรู้จักโรแลนโฮไหม เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับทวงหนี้ เมื่อวันก่อนเขาบอกว่าเขาอยากได้คนคอยช่วยเหลือ มันทำเงินได้เยอะพอควร บอกเขาว่าฉันส่งแกไป วินสตันคงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม มีไหม
ขอบคุณครับลุงโป
วินสตัน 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 ใจเย็นๆ ฉันรู้ว่าแกกำลังใจสั่น
เออ ให้ตายเถอะพนันเลยว่าฉันต้องมารับภาระดูแลแกไม่ให้ลงถุงใส่ศพใช่ไหม ลุงโปคงชอบแกน่าดู
ฉันก็ว่ามันคงจะไม่เป็นอย่างอื่นแล้วล่ะ
เอาละบอกอะไรให้นะ ถ้าแกเบื่อเรื่องวุ่นวายที่ตลาด night market แล้วก็โทรมาหาฉัน ธุรกิจนี้ให้อะไรมากกว่า เป็นนักเลงคุมตรอก
ริกกี้แกชื่อริกกี้ใช่ไหม ขอบคุณสำหรับข้อเสนอฉันขอเวลาคิดหน่อยแล้วกัน
ใช้รถที่ฝั่งนู้นสิ ให้โอกาสแกได้เห็นว่าได้งานใหญ่แล้วมันเป็นยังไง มันเรียบร้อยสักที
ใช่คุณโอเคนะ
เออ ทุกอย่างเรียบร้อยดี เรามีงานต้องทำ เยอะมากเลย เตรียมตัวให้พร้อมเลย
พร้อมเสมอ
โอเค เออ ในระหว่างนี้ฉันมีงานล้นมือที่จะต้องเตรียมงานแต่ง ฉันอาจต้องให้แกช่วยสักสองสามอย่าง
งั้นเหรอ
เออ บอกให้นะ การเป็นเรดโพยังง่ายกว่าการเป็นเจ้าบ่าวซะอีกอะ พอเสร็จงานแล้วก็กลับมาที่ร้านอาหารด้วยนะ
ได้เลย